สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะพิงกี้มาอยู่ที่บ้านใกล้ทะเลนะอยู่ใกล้หาดจอมเทียนนะคะเพียงแค่40 เมตรนะคะเดินไปหน้าบ้านเห็นทะเลเลยนะคะมีสระว่ายน้ำมีโต๊ะพูลด้วยนะคะบ้านสวยมากๆเลยนะคะร่มรื่นมากๆเลยนะสระว่ายน้ำก็ใหญ่มากนะคะขนาด4 คูณ 8 เมตรเลยเดี๋ยวพิงกี้จะพาชมบริเวณรอบๆบ้านกันนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะล้อมรอบด้วยต้นไม้นะคะร่มรื่นนะคะ ที่นี่ก็จะทำเช่าอยู่ด้วยกัน6หลังนะคะนี่มีลูกค้าเกือบทุกหลังเลยนะไม่ต้องห่วงเลยว่า จะเสียงดังได้ไหมดูเพื่อนบ้านก็พากันเนาะเสียงดังกันนะคะ สระว่ายน้ำนะคะมีตรงขั้นบันไดเนาะตรงนี้เด็กก็เล่นได้สระว่ายน้ำก็ใหญ่ว่ายน้ำชุ่มฉ่ำจะว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำในบ้านเราหรือว่าจะเดินไปเล่นทะเลก็ได้หมดนะคะตอบโจทย์ฟังก์ชันทุกการพักผ่อนเลยนะคะสวนเสริญก็สวยงามมากนะคะอันนี้สามารถจอง2หลังติดรวมเป็น8ห้องได้นะคะประตูเปิดหากันได้นะคะ มีสระว่ายน้ำทั้ง2หลังเลยสำหรับมากลุ่มใหญ่ 20-30 คนก็สบายๆนะคะ นี่นะคะมีสระว่ายน้ำ2หลังเลยนะคะจอดรถในบ้านได้ประมาณ 3-4 คันแล้วก็มีลานจอดรถใกล้บ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาชมบริเวณรอบๆบ้านนะคะแล้วเดี๋ยวจะพาไปทะเลด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูหาดจอมเทียนเวลานี้นะคะพูดเลยว่าพระอาทิตย์กำลังตกดินและสวยมากๆสระว่ายน้ำนะคะ ฟังก์ชันครบนะคะมีคาราโอเกะนะคะแล้วก็สมาร์ททีวีมีโต๊ะพูลให้ด้วยนะคะช่วงนี้หาดสวยมากๆนะคะช่วงนี้หาดสวยมากๆพักได้นะคะ 10-12 คนเสริมได้ถึง15 คนนะคะราคานะคะราคาก็ไม่แพงนะเดี๋ยวพิงกี้พาชมบริเวณรอบบ้านก่อนดีกว่านะคะ เข้ามาข้างในนะห้องหนึ่งมี2เตียงนอนได้4ท่านและเสริมได้สบายๆห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะนี่เตียงใหญ่นะคะเตียงใหญ่6ฟุตเลยมีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ มีผ้าเช็ดตัวให้บ้านสวยมาก บ้านสวยมากโมเดิร์นมากๆและที่สำคัญติดหาดจอมเทียน40 เมตรนะคะและ ห้องน้ำในตัวแอร์ทั้งหลังเป็นบ้านเปิดใหม่นะคะใหม่ทุกจุดทุกมุมมองจริงๆวัสดุอย่างดีนะคะแล้วก็อีกห้องหนึ่งก็เดินตรงมาเนาะข้างบนมีทั้งหมด2ห้อง4เตียงไปเลยนอนไปได้ 8-10 คนสบายๆเลยนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นเตียง 3.5 ฟุต 2 เตียงนอนได้นะคะ4ท่านห้องแอร์ด้วยนะคะแอร์ทั้งหลังเลยแล้วก็ห้องน้ำในตัวนะคะห้องน้ำในตัวตกแต่งสวยมากนะคะวัสดุอย่างดีห้องนี้มีมุ้งด้วยสวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็มีระเบียงใหญ่มากนะคะตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงสำหรับใครที่สูบบุหรี่นะคะ มีมุมนั่งแต่งหน้านะคะสวยงามมากนะคะ ไฟก็นะคะตกแต่งสวยมากนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะ ห้องเขาสวยมากจริงๆนะคะเดี๋ยวพิงกี้พาไปดูห้องนอนอีก2ห้องข้างล่างมีทั้งหมด4ห้องนอนนะคะ นะคะตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะพูนะคะสีแดงสวยงามนะคะ นี่นะ มีห้องนั่งเล่นมามีโซนนั่งเล่นเยอะมากนะคะ มีทีวีใหญ่เลยนะคะมี Wi-Fi เคเบิลให้สวยมากๆตกแต่งสวยมากๆที่นั่งก็เก๋ไก๋มากที่นั่งนอกบ้านในบ้านมีหมดนะคะบ้านสวยมากจริงๆนะคะพูดเลยว่าสวยมากจริงๆนะสวนก็สวยมากนะคะ มีมุมนั่งเล่นนะคะตรงนี้ สวยงามทุกจุดจริงๆนะคะ นี่มีครัวด้านนอกนะที่เห็นก็จะเป็นเตาปิ้งย่างกับครัวด้านนอกนะคะ นี่ทำอาหารทะเลต้มผัดแกงทอดได้เลยนะคะ เราจะไปดูโซนครัวกันนะคะ แอร์ตัวใหญ่นะคะแอร์ตัวใหญ่ นะคะแล้วก็ครัวอุปกรณ์ครบครันตู้เย็นนะคะ มีห้องน้ำนะคะตรงห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ นะ4ห้องนอน5ห้องน้ำห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะ นี่ห้องนอนสวยมาก ลูกค้าคะสวยสะอาดหมดจดมากๆนะคะอยู่ใกล้ทะเลด้วยนะคะ บ้านสวยมากจริงๆนะอยากให้มาเห็นกับตานะถ้าให้มิงกี้พูดว่าบ้านสวยแต่ไม่เห็นกับตาก็นะคะไม่เชื่อนะนี่สวยจริงๆไลฟ์สดไม่มีทางตกแต่งเพิ่มเติมใดๆได้นะคะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีห้องน้ำในตัวเลยนะคะตกแต่งสวยงามมากนะคะตกแต่งสวยงามมากนะคะ พิงโบว่างไหมคะพรุ่งนี้พิงโบไม่ว่างนะคะดูเป็นหลังอื่นไหมหลังนี้ยังว่างนะคะ พี่ inbox มาได้เลยนะคะเดี๋ยวพิงกี้ส่งบ้านที่ยังว่างพรุ่งนี้ให้นะคะ บ้านสวยมากเดี๋ยวพิงกี้พาไปดูอีกหลังนึงอยู่ข้างกันนะคะคล้ายๆกันเดี๋ยวพิงกี้แยกไลฟ์สดดีกว่านะคะ หรือว่าไลฟ์ต่อกันไลฟ์ต่อกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรารีบไลฟ์เนาะบ้านมันคล้ายๆกันนะคะบ้านคล้ายๆกันอยู่ติดกันเปิดประตูจะเอหากันเลยนะคะเปิดประตูจะเอหากันเลยนะคะเตาปิ้งย่างจะอยู่ตรงนี้ถังน้ำคงน้ำแข็งมีให้นะคะประตูทะลุกันแบบนี้เลยนะคะ เปิดประตูมาก็เจอสระว่ายน้ำนะคะจอดรถในบ้านได้ประมาณ2คันนะคะ นี่ อันนี้สระว่ายน้ำนะคะ บ้านนี้จะร่มรื่นมากนะคะแล้วก็มีที่นั่งนะคะปาร์ตี้ริมสระนะคะ นี่ก็จะมีโต๊ะพูลให้ทุกหลังเลยนะคะโต๊ะพูลทุกหลังเลยนะคะโซฟาวัสดุอย่างดีสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะมี Wi-Fi เคเบิลให้มีโต๊ะพูลนะคะครัวปิ้งย่างได้นะคะทำอาหารได้ตู้เย็นก็ใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ มีห้องน้ำตรงห้องนั่งเล่นนะคะแล้วก็ ห้องนอนข้างล่างมี2ห้องห้องน้ำในตัวหมดเลยนะ ตกแต่งสวยมากพูดเลยว่าสวยมากนะเดี๋ยวท้ายคลิปพิงกี้พาไปดูทะเลแล้วมาดูกันว่ามันใกล้ทะเลแค่ไหนนะเดินออกมาหน้าบ้านเป็นทะเลเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะห้องน้ำในตัว นะคะห้องน้ำในตัวสวยมากจริงๆนะคะ นี่ คนตกแต่งเก่งมากๆนะคะคนตกแต่งเก่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูห้องนอนข้างบนนะ สวยมากๆเลยนะคะอยู่จอมเทียนซอย12นะคะเป็นจุดที่หาดสวยที่สุดดูตกแต่งไฟ โอ้โหอลังการเวอร์วึงมากนะคะเดี๋ยวมาดูห้องนอนฝั่งนี้ก่อนข้างบนมี2ห้อง นะคะข้างล่างก็2ห้อง ห้องละ2เตียง นอนได้ห้องละ4ท่านห้องน้ำในตัวนะคะมีระเบียงเหมือนกันนะคะ ไม่มีที่นั่งแต่งหน้าโอ้โห เก๋ไก๋มีที่นั่งในห้องนอนด้วยมีมุ้งมึงสวยงาม ห้องน้ำในตัวนะคะห้องน้ำในตัวตกแต่งสวยงามหรูหรานะคะ นะเดี๋ยวมิงกี้พาดูอีกห้องหนึ่ง นะคะห้องหนึ่งก็2เตียงนะคะนอนได้4ท่าน5ท่านเสริมได้เลยนะคะ แอร์ตัวใหญ่แอร์ทั้งหลังทุกอย่างใหม่หมดใช้งานได้จริงนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วก็เอ้ยทำไมบ้านไม่ตรงปกเนาะพิงกี้พามาดูบ้านจริงสวยจริงนะคะ อุ้ยตกแต่งสวยมากนะคะ ตกแต่งสวยมาก นี่มุมสระว่ายน้ำนะคะอยู่ใต้ต้นไม้นะคะร่มรื่นไม่ต้องกลัวร้อนเลยไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ โอเคนะเดี๋ยวพิงกี้จะวิ่งพาไปดู ทะเลนะคะ ทะเลนะคะเดี๋ยวพิงกี้วิ่งลงไปข้างล่างค่ะไปดูทะเลนะ จะได้ครบหมด ทุกมุมมองนะคะ สักครู่นะเดี๋ยวขอวิ่งก่อนนะคะ เป็นบ้าน2ชั้นนะคะเป็นบ้าน2ชั้นนะคะมีโต๊ะพูลให้นะคะสวัสดีทั้ง19ท่านพิงกี้พาชมบ้านใกล้ทะเลหาดจอมเทียนนี้เองฟังก์ชันครบนะคะครบแต่ว่า มี นะคะมีโต๊ะพูลนะคะปิ้งย่างได้ทำอาหารได้นะคะ ลมเย็นสบายมากมันอยู่ใกล้ทะเลลูกค้านะคะเดินไปหน้าบ้านนะคะ40 เมตรเป็นทะเลเลยนะคะเดี๋ยวพิงกี้พาไปแบบอย่างเร่งด่วนก่อนที่นะคะ <laughs> ก่อนที่ ฝนจะโปรยปลายลงมานะคะก่อนที่แอดมินจะเปียกนะคะ นี่นะคะมีต้นมงต้นไม้สวยงาม นะคะต้นมงต้นไม้สวยงาม นะคะ นี่อันนี้คือทางเดินหน้าบ้านนะคะ ทำเช่าหมดเลยที่เห็นแสงอยู่คือทะเลนะคะใกล้บ้านมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวที่เดินไปนะคะประมาณไม่ถึง2นาทีก็เป็นทะเลแล้วนะคะเป็นหาดจอมเทียนเดี๋ยวนะคะใครดูจนจบคลิปก็จะได้เห็นทะเลช่วงนี้เนาะ นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีนะคะ ปากซอยก็จะมีแบบว่า ร้านอาหารเซเว่นนะคะหาของกินสะดวกมากลูกค้ามาลงรถตู้และเดินเข้าบ้านได้เลยนะคะ ลงที่จอมเทียนสายหนึ่งเลยนะคะขึ้นรถมาลงที่จอมเทียนเลยไม่ต้องเอารถมาไม่ต้องขับรถให้เหนื่อยนะคะ ที่เห็นอยู่ก็เป็นทะเลแล้วนะคะ เห็นทะเลหรือยังคะนะคะวิ่งมา40เมตรนะคะเนี่ยบ้านอยู่ตรงนั้นนะคะเขียวๆนะคะ นี่ นะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมนะคะหาดเราก็จะคึกคักด้วยนะคะด้วยนักท่องเที่ยวนะคะ นี่นะคะอันนี้คือ ถนนสายหนึ่งนะคะจอมเทียน นะคะ ขอวิ่งนะคะขอวิ่ง นะคะ นี่นะคะมีเตียงผ้าใบจ้านะคะมีเตียงผ้าใบนะ นี่ทะเลกำลังสวยนะคะ ทะเลกำลังสวย มีแบบ เขาเรียกอะไรเรือกล้วยบานาน่าโบ๊ทหรอ <laughs> ทำไมแอดมินเรียกว่า <laughs> แอดมินเรียกว่าเรือกล้วยนะคะ ดูบ้านนอกไหมคะ <laughs> สระว่ายน้ำไม่ใช่สระว่ายน้ำสิสระว่ายน้ำอะไรจะใหญ่ขนาดนี้นะคะเป็นทะเลนะคะช่วงนี้ทะเลใสมาก นะคะทะเลใสน่าเล่นมาก นะคะมีแบบบานาน่าโบ๊ทนะคะดูซิว่าเขาจะล้มกันไหมนานเทกระจาดไปแล้วนะ <laughs> อ๋อนะคะ นี่บรรยากาศดีมากค่ะจอมเทียนช่วงนี้นะคะนักท่องเที่ยวคึกคักมากนะคะเดินออกมาจากหน้าบ้านเพียง2นาทีนะคะ40เมตรนะคะ40-50เมตรก็เป็นหาดจอมเทียนเลยนะคะ นี่คึกคักมากนะคะช่วงนี้พาเด็กๆมาเที่ยวปิดเทอมได้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยว บ้านเก็บเสียงไหมคือข้างๆทำเช่าทั้งหมดไม่ต้องกลัวว่าจะเสียงดังไม่ได้นะคะข้างๆทำเช่าทั้งหมดเลยจะดังแข่งกันเลยก็ได้นะคะใช้เสียงได้นะคะ ใช้เสียงได้นะคือพัทยาเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับนะคือเขาก็ตื่นตลอดนะคะไม่มีใครมาว่าลูกค้าแน่นอนนะคะ ปาร์ตี้ได้นะคะปาร์ตี้ได้แถมใกล้ทะเลด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์นะคะขอจบไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวรอดูเขาเทกระจาดก่อนนะ นี่ นะคะล้มไปแล้วอีกหนึ่งนะคะล้มไปแล้วอีกหนึ่ง นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวพิงกี้ขอตัวนะคะกลับบ้านไปหาลูกก่อนนะคะถ้าใครกำลังหาพูลวิลล่าที่สวยๆใกล้ทะเลนะคะทักหาพิงกี้ได้นะเดี๋ยวเราจะเสนอบ้านให้นะคะส่วนราคาเดี๋ยวพิงกี้ คอมเมนต์ให้นะคะโอเคนะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะนะคะ